สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภ จะพูดถึงเรื่องของการที่ดาวศุกร์ย้ายราศี วันที่เก้าคือวันเนี้ย วันที่เก้ากรกฎาคมถึงวันที่หนึ่งสิงหาคม ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีมิถุนมาอยู่ที่ราศีกรกฎ ซึ่งจะได้ตำแหน่งดาวศุกร์เนี้ยย้ายมาแล้วจะได้ตำแหน่งราชาโชค และอยู่ในเรือนสาชะ ซึ่งดาวเจ้าเรือนสาชะก็เป็นดาวจันทร์ ก็เขาเรียกว่าจันทร์ เอ่อ ศุกร์อยู่ในเรือนจันทร์เนี่ยก็คือเป็นคู่ชู้ เอ่อ คู่ชู้ คู่มีเสน่ห์ อันนี้อย่าเพิ่งไปมองว่า มันก็หมายถึงว่าการได้เมตตามหานิยมก็ได้ความช่วยเหลือจากคนรอบตัวสังคมรอบตัวคุณเองนะ และทีนี้ในทางโหราศาสตร์เนี่ย ดาวศุกร์ก็ได้อีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นปฐมเกณฑ์ ก็เรียกเกณฑ์ดอกบัว คือเนื้อหอม มีน้ำเมตตาก็ได้ แสดงว่าในช่วงกรอบระยะเวลานี้ ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนตนุกาลิใช่ไหมอ่า ตนุสหชะ คุณจะมีการติดต่อสื่อสารเดินทางต่างๆเกิดขึ้น รวมถึงถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่กับบ้านเนี่ย ก็เป็นพวกสื่อออนไลน์ เอ่อ สังคมรอบตัวคุณเนี่ย คุณจะได้รับความช่วยเหลือ ไม่ว่าอะไรต่างๆ ที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆของคุณเนี่ย ในเดือนนี้ คุณจะได้รับความความช่วยเหลือเกิดขึ้น ช่วยเหลือได้อย่างไร ก็ต้องดูว่าของแต่ละคนหน้างานเป็นเรื่องอะไร คือถ้ามีปัญหา คุณก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย เช่นปัญหาการเงิน เพราะว่าอีกบริบทหนึ่งเนี่ย ดาวศุกร์อะทางโหราศาสตร์ก็หมายถึงแทนเรื่องของการเงินก็ได้ เรื่องของความรักก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน คุณจะได้มีคนเข้ามาช่วย support คุณเรื่องการเงินเอง หรือในเรื่องของไงอะ เอ่อ สมมติคุณติดขัดในเรื่องของการเดินทาง อ่า ก็มีคนจะมาช่วยเหลือคุณ อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดี เป็นสิ่งที่ดี เป็นคนว่ามีความเนื้อหอม มีความ อ่า ใครเห็นก็คุณแบบมีออร่าจับ ถ้าเรามองมุมมองในเรื่องของความรักเนี่ย นะก็เลยมองว่าช่วงนี้คุณก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เอ่อ มีความสวยเกิดขึ้น ถึงจะแต่งตัว บางคนอาจจะแต่งตัวสวยขึ้นก็ได้ บางคนอาจจะแต่งตัวธรรมดา บุคลิกปกติธรรมดาเนี่ย แต่เพิ่นช่วงเนี้ยคุณก็อาจจะมีออร่าจับก็ได้ ก็ต้องไปดูว่าของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร แต่เราก็เลยมองว่าถ้าอย่างเงี้ยอาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะคะ ช่วงในระยะเวลาเนี้ย เวลาคุณไปทำอะไรหรือออกไปข้างนอกเนี่ย หรือไปอยู่ในสังคมแบบไหนเนี่ย คุณก็อาจจะเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในสังคมนั้นก็ได้ แต่ก็ต้องดูนะว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ถ้าเป็นเรื่อง เอ่อ ถ้ามีคนเข้ามาคุยคุณในเชิงชู้สาวนะฝากไว้นิดหนึ่งว่า ถ้าคนเข้ามาคุยในเชิงชู้สาว สมมติคุณเป็นคนที่ เป็นคนโสด อันนี้คือบางคนอ่ะจะมีความเจ้าชู้เกิดขึ้นได้ เล็กๆน้อยๆ แต่ทีนี้ เราเองก็ต้องระวังเหมือนกันว่า ไอ้คนที่มาคุยกับเราเนี่ย เขามีความเจ้าชู้เกิดขึ้นไหม อันนี้ต้องระวังนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ย ดาวศุกร์คุณเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึง ใครเข้ามาคุยคุณ คุณคุยได้งั้นแหละ แต่คุณก็ต้องดูว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไง เขามาในรูปแบบไหน ถ้าจะมาจีบคุณ คุณก็ต้องดูว่าเขามีใครแล้วหรือยัง อย่างเงี้ย คุณก็ต้องระวัง เพราะว่าศุกร์ในจันทร์ ศุกร์ในเรือนจันทร์เนี่ย คือคู่ชู้ คู่ชู้คู่เสน่ห์ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องระวังว่าฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะมีใครไหม อันนี้ให้สังเกตกันดีๆนะคะ ส่วนคนที่ ที่มีคู่อยู่แล้วอะ คู่ครองคุณอะ ทั้งหญิงทั้งชายแหละ ช่วงนี้อาจจะดูดี มีออร่าจับ มีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยม อาจจะมีคนอยากเข้ามาคุยด้วยก็ได้ ทีนี้การเข้ามาคุยของแต่ละคนเนี่ย มันก็มีในเรื่องของอะไรบ้างล่ะ เออ ถ้าเป็นเรื่องของแบบ การงานเข้ามาช่วยเหลือคุณ มา support ตัวคุณ อันนี้มีปัญหา แต่ถ้าเป็นเรื่องของเชิงชู้สาว ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ถ้าคุณมองมีครอบครัวแล้ว คุณก็ต้องบอกเขาไป และก็ยึดศีลข้อสามกันให้แม่น เพราะว่าศีลข้อสามเนี่ยสามารถช่วยตรงนี้ได้ คือถ้าเรายึดข้อนี้แล้วเนี่ย ก็จะมีปัญหามือที่สามเกิดขึ้นเลย แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างว่า เอ่อ การที่คุณตัดสินใจเลือกผู้หญิงผู้ชายคนนี้แต่งงานเนี่ย เพราะอะไร คุณอย่าลืมตรงจุดนี้นะ ต่อให้อยู่กันมาสิบปี ยี่สิบปีแล้ว คุณก็ต้องย้อนกลับไปดูเหมือนกัน ทำไมเราถึงเลือก ผู้หญิงผู้ชายคนนี้แต่งงานด้วย อันนี้คือต้องให้ทุกคนกลับไปถามตัวเอง อ่ะ ทีนี้คิดว่าสำหรับ ดาวศุกร์ย้ายของชาวราศีพฤษภก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ไปเจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมชมคลิปกันเนี่ย แล้วมากดติดตามกดแชร์ต่างๆนะ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ขอบคุณนะคะ